พวกเราคือจังหวัดโมเดลพวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดลพวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดูเพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทยได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดูเพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย
สกลนครจันทบุรีกระบี่มีของดีให้เลือกซื้อมากมาย
เชียงใหม่กาฬสินธุ์หนองคาย
เสน่ห์ล้ำเหลือหลายละมากมายของดี
สงขลานครราชสีมา
เขาบอกกันดา
สมุทรปราการเขาเต็มที่
เศรษฐกิจฐานรากไทยจะดีเพราะ
พวกเรามีความสามัคคีกันพวกเราคือจังหวัดโมเดลพวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดลพวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดูเพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทยได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดูเพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย
ไม่ว่าเราจะเป็นของกินของใช้ท้องถิ่นเรามีมากมาย
ของสวยของสดของสิ่ง
ขอบอกจริงๆว่าไว้ใจเราได้ ช่องทางการตลาดออนไลน์
สามารถซื้อได้ตลอดเวลา
หรือจะซื้อกันแบบเห็นหน้ามา
มาเข้ามาที่จังหวัดโมเดล
พวกเรา
คือจังหวัดโมเดลพวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดลพวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดูเพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทยได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดูเพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย